สอนจัดพอร์ตตาม Ray Dalio แบบเข้าใจง่ายๆ สวัสดีค่ะ หมอกิ๊กจากช่อง DrKik Money หมอกิ๊กคลิกเรื่องเงิน หลายคนลงทุนแล้วเครียด ตลาดเขียวก็ลุ้น ตลาดแดงก็ใจหาย เพราะพอร์ตแกว่งเกินไปไม่ได้ออกแบบมาให้รับมือได้ทุกสถานการณ์ วันนี้หมอจะสอนจัดพอร์ตตาม Ray Dalio พอร์ตที่คนทั่วโลกเรียกว่า All Weather Portfolio หรือพอร์ตทนทุกฤดู แบบเข้าใจง่ายๆค่ะ Ray Dalio คือใครและพอร์ตนี้คืออะไร Ray Dalio คือหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เป็นผู้ก่อตั้ง Bridgewater กองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เขาออกแบบพอร์ตนี้มาเพื่อให้ไม่ว่าตลาดจะขึ้นตลาดจะลง เงินจะเฟ้อหรือเงินจะฝืด ก็ยังอยู่รอดได้ค่ะ เลยเรียกว่า All Weather ที่ทนทุกฤดูทุกเหตุการณ์ทุกวิกฤต พอร์ตนี้มี ห้า ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกหุ้นสหรัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เพื่อการเติบโต มีความเสี่ยงแต่โตระยะยาว ส่วนที่สองคือพันธบัตรระยะยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดความผันผวน ส่วนนี้จะทำงานดีเวลาตลาดกลัวค่ะ ส่วนที่สาม พันธบัตรระยะกลาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อกันความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ย และช่วย balance ความผันผวนค่ะ ส่วนที่สี่ ทองคำ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยป้องกันเงินเฟ้อและปลอดภัยยามวิกฤตค่ะ และส่วนที่ห้า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ที่เป็นเกราะป้องกันช่วยเศรษฐกิจผันผวน โดยภาพรวมก็คือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการเติบโต ตราสารหนี้รวม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความผันผวน และทองและสินค้าโภคภัณฑ์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันความไม่แน่นอนค่ะ แต่ในเมืองไทยเราไม่มี อี ที เอฟ แบบสหรัฐทั้งหมด แต่เราสามารถเทียบเคียงได้แบบนี้ค่ะ สำหรับหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะไปลงทุนใน อี ที เอฟ หรือกองทุนหุ้นทั่วโลกได้ สำหรับพันธบัตรระยะยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ยาวหรือ Long Term Bond Fund สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับพันธบัตรระยะกลางอาจลงทุนในกองทุนพันธบัตรทั่วไป อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนทองคำได้ และอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายลงทุนในกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังตามนี้ค่ะ คือหุ้นบางตัวอาจแพงไปแล้ว หรือทองคำอาจผันผวนได้ในระยะสั้น รวมทั้งพันธบัตรระยะยาวอาจตกแรงถ้าดอกเบี้ยขึ้นค่ะ หมอลองยกตัวอย่างพอร์ตจริงตามรายได้ให้ดูนะคะ สมมุติคุณมีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ลงทุนเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือ ห้าพัน บาท อาจแบ่งเงินลงทุนไปลงทุนในหุ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลงทุนในบอนด์ระยะยาว สองพัน บาท ลงทุนในบอนด์ระยะกลาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนในทอง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ แต่หากสมมุติคุณมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน ลงทุนเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท อาจแบ่งเงินไปลงทุนในหุ้น สามพัน บาท ลงทุนในบอนด์ระยะยาว สี่พัน บาท ลงทุนในบอนด์ระยะกลาง หนึ่งพันห้าร้อย บาท อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนในทอง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสุดท้ายลงทุนในกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ มาดูข้อดีและข้อเสียของการจัดพอร์ตแบบนี้กันค่ะ ข้อดีคือพอร์ตแบบนี้จะผันผวนน้อยกว่าพอร์ตหุ้นล้วน เหมาะกับมือใหม่และคนไม่อยากลุ้น รวมทั้งไม่ต้องเช็คตลาดบ่อยๆ และรอดได้ในแทบทุกวิกฤตค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ ซึ่งข้อเสียคือไม่ใช่พอร์ตที่โตเร็ว ช่วงตลาดหุ้นพุ่งแรงๆ พอร์ตแบบนี้อาจจะโตน้อยกว่าพอร์ตที่มีหุ้นล้วนค่ะ รวมทั้งต้อง rebalance พอร์ตอย่างน้อยปีละครั้งด้วยนะคะ พอร์ตแบบ Ray Dalio คือพอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อให้มีชีวิตที่สบายใจไม่ใช่รวยเร็ว เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงลงทุนยาวๆค่ะ หมอหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณจัดพอร์ตได้ดีขึ้นนะคะ หากใครไม่อยากพลาดคลิปเรื่องการเงินดีๆ ง่ายๆแบบนี้หมอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง DrKik Money ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ